เว้ย
ตกใจเหรอพี่ชิวโอ้ ตกใจเลยแค่นี้เองดูน้ำเขียวออกจะน่ารักเขาแต่งชุดนักเรียนให้ใหม่เป็นไงใกล้จะเปิดเทอมแล้วน่ารักไหม
น่ารักบ้าบอเลยช่วงเนี้ย พี่ยังหลอนๆกับน้ำเขียวอยู่
หล่อนอะไรน้ำเขียวออกจะน่ารักขนาดนี้พี่ชิวหล่อนอะไร
โหน้ำขิงไม่รู้อะไรอะเวลาอยู่ในห้องนี้คนเดียวทีไรเพลินๆอะหันไปเจอน้ำเขียวทีไรหลอนทุกที เฮ้ย บางทีอยู่คนเดียวเพลินๆหันมาเจอน้ำเขียวก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย ดูหนังดีกว่า ทำไมช่วงนี้รู้สึกหลอนๆกับน้ำเขียวไงก็ไม่รู้ ทำไมรู้สึกเหมือน น้ำเขียวมันมีชีวิตจริงๆเลยอะ มองตลอดเวลาเลย รู้สึกมองเวงๆไงก็ไม่รู้ ไปดีกว่า ไปดูหนัง น้ำขิงไม่รู้สึกเหมือนน้ำเขียวจ้องมองน้ำขิงบ้างหรอ
จ้องมองบ้าเลยไม่เห็นจะจ้องมองเลยตาน้ำเขียวออกจะสวย
ทำไม มีอะไรกันเหรอชิว
ก็พี่อะบอกน้ำขิงว่าเวลาพี่อยู่ในห้องคนเดียวอะแล้วพี่หันไปเห็นน้ำเขียวอะพี่รู้สึกหลอนนะดิ
อ้าว นี่พี่ชิวก็รู้สึกเหมือนกันเหรอ
ทำไมอะชีต้าก็รู้สึกเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันเลยช่วงหลังๆอะรู้สึกเหมือนโดนน้ำเขียวอะจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเลยอะ อุ้ยข้างล่างฝุ่นเพียบเลย โอเคสะอาดแล้วเฮ้ย โอ้ย ตกใจ หมด ทุกทีเลย เวลาทำอะไรเพลินๆอยู่นะ หันมาเจอน้ำเขียวเฮ้ย ตกใจทุกทีเลย มองอยู่ได้ เฮ้ย เฮ้ย บางทีก็หลอนกันนะเนี่ย รู้สึกเหมือนมีคนอยู่ด้วยเลย เฮ้ย ไปดูตรงนู้นต่อดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัว ไปดีกว่า เฮ้ย ตุ๊กตาอะไรเนี่ย มองเราตลอดเลย อุ้ย ไปดีกว่า หลอน ทุกวันเนี้ยไม่กล้ามองน้ำเขียวเลย มองแล้วหลอนน่ะ
บ้าแค่ตุ๊กตาเองคิดกันไปถึงนู่นหลอนเหลินอะไรกัน
ทำไมมีอะไรกันหรอ
ก็พี่ชิวกับชีต้าดิกลัวน้ำเขียวบอกว่าน้ำเขียวอ่ะชอบจ้องมอง
เอ้าพี่ชิวกับเฮียก็รู้สึกเหมือนกันเหรอ จริงๆนะเจ๊น้องก็รู้สึกเหมือนกัน
เห็นไหมน้ำขิง พี่กับชีต้าไม่ได้คิดไปเองสักหน่อย น้องยังเป็นเลย ใช่ไหมน้อง
ใช่ ตอนน้องเข้ามาเล่นเกมอ่ะ น้องก็หลอนเหมือนกัน เฮ้ย ใครเอาพี่น้ำเขียวมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย ตกใจหมด เฮ้ เดี๋ยว เอาขนมมากินด้วยดีกว่า เฮ้ย บางทีพี่น้ำเขียวก็ดูเหมือนมีชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย มองไปมองมาก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย ยังมองอยู่อีกว่าและรู้สึกเสียวหลังวาบๆไปดีกว่าไม่เล่นละเกมอะ มองตลอดเลยแฮะ ร้อนไปดีกว่า ตอนเนี้ยน้องไม่กล้าอยู่ออฟฟิศคนเดียวแล้วเห็นพี่น้ำเขียวแล้วหล่อนไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่ไหมน้อง
โอ้ยเขาว่าพี่ชิวชิต้าน้องอ่ะเพ้อเจอเลอะเทอะกันไปหมดแล้ว
<laughs> เพ้อเจ้อเลอะเทอะน้ำขิงอะยังไม่เจอกับตัวถ้าได้เจอกับตัวเดี๋ยวก็รู้ ไปเถอะพวกเรา
อืมไปซีซ่า น่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนออกจะน่ารักขนาดนี้ สามคนนั้นอะไปกันใหญ่แล้วเพ้อเจ้อจริงๆออกจะน่ารักขนาดนี้ หล่อนเหล่นอะไรทำเป็นขี้กลัวไปได้ก็แค่ตุ๊กตา อุ๊ย แต่บางทีก็รู้สึกเหมือนโดนพี่น้ำเขียวจ้องจริงนะเนี่ย ไม่ไม่ไม่จะไปคิดตามพี่ชิวกับชิต้าไม่ได้ เฮ้ย มันก็เหมือนมองเราอยู่จริงๆแฮะ มองไปมองมา มันก็หลอนอยู่เหมือนกัน เฮ้ยมันไปเข้าห้องน้ำดีกว่า มา มาอยู่อย่างนี้ได้ไงอะเมื่อกี้อยู่ตรงนู้น แล้วมาอยู่นี้ เดินมาเองเหรอ
ไปร้านน้ำขิง
น้ำเขียวอะดิ มันเดินมานั่งข้างเขาตรงโซฟา
ฮะ
จริงเฮ้ยไม่อยู่แล้ว
ทำไม มีอะไรกัน น้ำขิงแหกปากทำไม
ก็น้ำขิงดีแม่ บอกว่าโดนน้ำเขียวหลอก อยู่ดีๆก็เดินมานั่งบนโซฟาแม่
อืม ฮะ น้ำเขียว เดินไปนั่งตรงโซฟา อ๋อ มันไม่ได้เดินไปเอง แม่เอามันไปวางไว้ตรงนั้น
ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า โอ้ยไปฉี่ไปฉี่
สงสัยน้ำขิงจะไปเข้าห้องน้ำ เฮ้ย น้ำเขียว ใส่ชุดนักเรียนน่ารักอ่ะ ใส่ชุดนักเรียน น่ารักดีอ่ะ ใครแต่งตัวให้เนี่ย น่ารักดี ใส่ชุดนักเรียน เอ้ยนั่งอยู่นะ ถ่ายรูปหน่อยดีกว่า อ้าว โทรศัพท์ไปไหนเนี่ย อ๋อ ลืมอยู่ในบ้าน แม่เห็นน้ำเขียวอ่ะ มันใส่ชุดนักเรียน น่ารักดี แม่ก็เลยเอาไปนั่งตรงโซฟา จะถ่ายรูปอ่ะ แต่ว่าลืมโทรศัพท์ในบ้านอ่ะ ก็เลยเดินเข้ามาเอา แล้วน้ำขิงก็คงเดินออกมาจากในห้องน้ำ เลยเห็นไปอยู่ตรงนั้น นึกว่าเดินไปเอง แล้วก็หลอนมั้ง
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> แล้วมาบอกว่ากลัวพี่น้ำเขียวทำไมน่ารักจะตาย
อืม นั่นดิ ทุกคนครับ ทุกคนมองพี่น้ำเขียวอะแล้วรู้สึกไง คอมเมนต์บอกด้วยครับ แต่ส่วนตัวผมมองแล้ว หลอน
ได้ครับ
หลอนเนาะ หลอนนี่ น่ากลัวด้วย